เออไม่เอาฉากอย่างเดียวเอาข้างหลัง
กับผมในนามของชาวจังหวัดเพชรบุรีรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่าน ปลัดกระทรวงได้กรุณาเลือกจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการดำเนินงานตามโครงการเสริมสร้าง ทักษะชีวิตเด็กนะครับแผ่นดินเดียวกันนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 25-31 สิงหาคม
หารส่วนตำบลท่าแล้งออก จำนวน 50 ครอบครัว ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ ผู้ใหญ่บ้านและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัด 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดที่เป็นเจ้าภาพจัดนี่ท่านอุทิศบุญช่วยนะ นี่คือเป็นตัวแทนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สมัยเดิมๆเขาเรียกกรมประชาสงเคราะห์อยู่กระทรวงไทยแต่เขาแยกเป็นกระทรวงคุณพี่ครับ หลานๆจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงจะเป็นผู้นำตามธรรมชาติที่หนูจะเหมือนนกเวลาบินหลานจะเป็นบินเป็นนกท่านแรกบินเฉียงไปทั้งหมู่หลานๆจะเป็นนกนำหมู่ ขอให้หลานได้กลับ ไปเพิ่มพูนพลังเครือข่ายพลังที่มีจิตอาสาให้ปรากฏสืบไปและวันหลังหลานๆทั้งหลายจะได้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในสังคมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นกระทรวงที่ดูแลช่วยเหลือสังคมมีชมพูมาแล้วหมายเลข1300เป็นเบอร์ฮอตไลน์โทรเรียกใช้บริการได้ และในอนาคตข้างหน้าเราจะเป็น ทีมเดียวกัน จะเป็นกลุ่มเดียวกันที่แสดงความเป็นจิตอาสาตลอดนิรันดร์ภายใต้พระบรมโพธิสมภารภายใต้การแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสน์กษัตริย์จนกว่าชีวิตจะไม่ ขอให้ท่านทั้งหลาย ประสบผลสำเร็จ โดยทั่วถ้วน
โอเคครับมองกล้องครับ 1 2 3มองกล้องครับน้อง1 2 3ครับ1 2 3
เพิ่มแล้วก็เปลี่ยนชื่อโครงการด้วยสวยงามนะคะโครงการเสริมสร้างทักษะชีวิตเด็กมันตกคำว่าเด็กไปนิดนึงเด็ก แล้วก็แผ่นดินเดียวกันนะคะ
ปกติไม่ต้องเกรงว่าอุ๊ยไม่ใช่บ้านเราอะไรถือเสมือนว่าบ้านที่เราไปพักด้วย คือพ่อแม่ของเราอีกคนหนึ่ง ซึ่งในอนาคตเราไม่รู้หรอกว่าเราอาจจะได้ติดต่อกับทางนี้หรือเปล่า
โอเคอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ไม่ใช่ ดูเหตุผลเรามีเหตุผลกันเนาะ
เป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยเขียนลงไปเลยครับ
ขึ้นตรงตรงเลย
ยิ้มแย้มมีมนุษยสัมพันธ์ดีมีจิตใจดีค่ะอันดับแรกที่เรามองออกเลย
ตั้ง
ถ้าวิจารณ์กันง่ายๆก็แบบเหมือนภาพปาติดอะเฉยๆอะยังไม่ได้สื่ออะไรออกมา
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
หันข้างต้องยืนนิ้วหนูเอานิ้วก้อยไปนั่นแหละ
สอง
สู้เฮ้
นี่พูดกับกล้องวิ่ง เออ
อ้อยโรงงาน มันเทศญี่ปุ่น
ก่อน
เราเลือกสักตัวไม่กลัวสาว
โอเคยักษ์นะคะ มะนาวยักษ์ตัวนี้มันจะลูกใหญ่น้ำเยอะให้ผลดก
แผ่นดินเดียวกันขึ้นมา ดำเนินการมาปีนี้เนี่ยเป็นปีที่
เวลาไม่มีทะเลนะมีทะเลหมอกนะทะเลหมอกนิดนึงนิดหนึ่งนะฮะ
มาแล้วก็จับคู่นั่งคู่กันเลยนะคะ
เวลา
เอ๊ค้างไว้ ค้างไว้ก่อนค้าง